คะเป็นยังไงคะพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเลย
ครับ
อือฮึ
อย่างที่บอกไปตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ได้ร่วมงานกับทาง MAMI เพราะว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็พรีเซนเตอร์ตัวแรกของภูและพาเวลภูและพาเวลนะอ่าพี่พูดดู
อ่าเนี่ย good good good
เออ อ่ะใครเป็นตัวไหนยังไงไหน present หน่อยนะคะ
อ่ะ
ก็ของภูเป็น MAMI Perfect Portrait Serum นะครับ ก็เป็นเซรั่มบำรุงผิวครับ ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นเต่งตึง แล้วก็หน้าฉ่ำแน่นอนเนี่ย
ครับส่วนของผมนะครับเป็น Sun Blue นะครับ Sun Blue Day Cream เป็นครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบครับผม
อืมเป็นไงคะการร่วมงานกับ MAMI เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้เราฟังแบบตอนเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
โอ้โห เรียกได้ว่า
สนุกนะวันแรก
สนุกสนุกคือมันมันด้วยความที่มันเป็นอะไรอะมันเป็นสิ่งใหม่ของ
อ่า
ของพี่ด้วยไหม
ของพี่ด้วยสิ
อ่าเป็นแบบ
พี่พี่พี่ก็มาดังพร้อมหนูนี่แหละ
อ๋อ มันมันด้วยความใหม่เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบเรากำลังเจอสิ่งที่มันแบบท้าทายเรื่อยๆ แล้วมันเลย
ครับ
มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ตลอดการถ่ายทำ
ครับต้องบอกเลยว่าที่วันแรกที่เราไปร่วมถ่ายคือเป็นถ่ายแบบเพื่อโปรโมทสินค้าแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับวันนั้นทีมงานแล้วก็ครอบครัว
อืม
MAMI เนี่ยต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็คอยดูแลพวกเราอย่างดีแล้วก็เหมือนแบบเป็นการเจอกันครั้งแรกก็ทำงานพร้อมกันไปเลยเหมือนกันเป็นการเรียนรู้ด้วยกันไปเลยครับ
อืมจนวันนี้มีกิจกรรมเป็นแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วมีกิจกรรมกับแฟนๆมีอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
อ่า
วันนี้ต้องบอกเลยว่าก็
ยังไง
ม่วนจอยสนุกเหมือนเดิมแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ม่วนจอยวันนี้ก็เป็น
<laughs> แต่แต่อันนี้มันเป็นเหมือนอีเวนต์ปิดครั้งแรกของเรา
ครับ
อืม
ซึ่งปกติมันจะเป็นอีเวนต์เปิดที่แบบเคยไปมาก็
อ่า ถือว่าเป็นงาน Exclusive
ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับวันนี้
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ครับ
spoil นิดนึงได้ไหมคะแฟนๆจะได้เตรียมตัวเห็นอะไรของเราวันนี้บ้าง
ก็วันนี้มีมีปกติเราไปโชว์ก็มีมีหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงประจำแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเพลงที่เป็นเพลงของ
อืม
Pit Babe นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรคุยกับแฟนคลับแล้วก็
ใช่ แบบ
ใกล้ชิดกว่างานปกติเพราะว่าเป็นงานปิดที่
ใช่เพราะ
Exclusive มากๆแล้วก็วันนี้มีหนึ่งร้อยท่านนะครับก็เป็นอะไรที่ใกล้ชิดสุดๆแล้ว
อืม เรียกได้ว่าแฟนๆที่มาร่วมหนึ่งร้อยคนนี้คือพิเศษสุด
<laughs>
ครับ
โอ้เรียกได้ว่า วี ไอ พี
อ้าว วี ไอ พีเลย
นี่แบบ วี ไอ พี
ๆงานหน้าเอ่อ line up ข้างหน้าก็คือแฟนๆท่านอื่นที่อยากร่วมก็คือห้ามพลาดเลย
ต้อง
จริงมาร่วมสนุกมาเจอกันเนี่ย จอยแน่เนี่ยพาไปจอยเลยครับ
นะนะอ่ะ พูดถึงของเราเมื่อกี้พูดถึงแฟนๆแล้วเนาะเพิ่งผ่าน อี พี สุดท้าย final กับแฟนๆมา
โอ้โห เสียน้ำตา
ใช่
เสียน้ำตา
ยังไงไหนเล่าซิ
<laughs> เสียน้ำตากันไป
ยังไงรู้สึกยังไงวันนั้น
โอ้มันมันซึ้งใจมันแบบเฮืออยู่ข้างใน <laughs> ความรู้สึกมันพรั่งพรู
<laughs>
<laughs> ก็ดีใจครับที่ซีรีส์จบแล้วก็มีคนมา เริ่มอยู่ด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็มารักแล้วก็
ครับ
support พวกเราเยอะมากมายถึงขนาดนี้
ครับ
จนเรามีงานออกมาต่างๆ ให้ได้มาเจอกับทุกคนบ่อยๆครับ
ครับ
แต่ภารกิจต่อไปของเราก็ยังมี
ยังมีต่อไปเรื่อยๆคือโปรเจกต์
อ่า ใช่
Pit Babe เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์ คือเราเป็นเหมือนรวมนักแสดงทั้ง สิบสอง คนบวกหนึ่ง พี เอส วรลิศนะครับ
<laughs>
เราก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่จะพานักแสดงเนี่ยไปเป็นศิลปินด้วย ไปหาแฟนๆ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ เราก็จะมี
ใช่ อย่างล่าสุดก็มี
แฟนมีต
ใช่แฟนมีตครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแฟนมีตที่ไทยก่อนวันที่ สอง และ สามมีนาคมนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอเชียทัวร์
สองสามมีนาคมนี้นะครับ
แล้วก็มี plus one ที่เป็นบราซิลเข้ามาอีก
อ๋อเป็นบราซิล
ครับ ตอนนี้กระแสตอบรับถือว่าดีมากๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราแค่จะมีแค่เอเชียทัวร์ แต่ตอนนี้เขาติดต่อมาให้มีที่บราซิลด้วย
ใช่
อืม
ครับ
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะแบบมี
ก็คือ
fan meet ทั่วเอเชียเลยเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นดีใจ
และและคือเราไปกันทั้งสิบสองคนเลยนะ
สิบสอง
ก็คือแบบขนกันไปทุกประเทศ
จริง
เรียกได้ว่า ไปเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนแต่ที่แรกที่จะสนุกเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไม่พ้น
ที่ไทย
อ่า <laughs> กรุงเทพของเรานะครับ ก็ใครไม่มีบัตรก็ยังซื้อได้อยู่นะตอนนี้ยังซื้อได้อยู่นิดนึงนะครับ
<laughs> ขายตรงนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วอะคะเห็นแบบว่ามีซ้อมทุกวัน
เห็นซ้อมทุกวันเลย
โอ้โห
เลย
ตอนนี้ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เราเป็นการรื้อรื้อ choreograph ใหม่เลยเพราะว่าเรา
ใช่เหมือน
เรามีเพลงทั้งหมด เก้า เพลง แล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เรายังไม่เคยโชว์อย่างเงี้ย เอามาโชว์ใน fan meeting ด้วย แล้วอะไรที่เคยโชว์เนี่ย เราก็มาปรับ choreograph เพราะว่ามีครูที่มาจากต่างประเทศ ครูที่เขาทำแบบ choreograph ให้ เอ่อ ศิลปินระดับโลกมาช่วยเรา แต่เราก็พยายามกันอยู่ เพราะว่าเขาก็ขั้นเทพแล้ว
เพราะว่าก็ skill เขาค่อนข้างสูงเราก็ต้องพยายามฝึกอย่างหนักให้ทันกับสิ่งที่เขาสอน
ใช่ วันนี้เดี๋ยวก็มีไปต่อเนี่ย
<laughs> ใช่
วันนี้ ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้โหแล้ว ยาวทุกคืน ยาวทุกวัน
ครับ
เราพอจะ spoil ได้ไหมเห็นวันรอบตอน อี พี สุดท้ายพาเวล spoil ไปนิดนึงแล้วภู spoil หน่อยสิ
อ่า ถามทุกคนได้นะ
เออ อืม เอาเป็น เอาสิ่งที่เราก็กำลังจะกำลังจะซ้อมเลยแล้วกันก็เป็น
เอาหนูพูดเลย พี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
อาจจะได้ยินแบบเพลงอะไรที่แบบคนดูอาจจะอยากอยากรอได้ยิน อาจจะอยากเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้เจอ
เออ
จะมีแบบการยกซีนสวีทสวีทมาให้ดูหรือเปล่า
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ อันนี้เอาตรงๆนะ ผมก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะ เพราะตอนนี้เรา เราอยู่ขั้นตอนของการที่เราเรียนเต้นแล้วก็ร้อง
ใช่ยังเหมือนกำลังแบบ develop กับตัวโชว์อยู่ครับ
ใช่ แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเพลง
เฮ้ยมันจะมันจะแน่
ข้างนอกเป็นม่วนๆจอยๆจากข้างนอกแล้วกัน
อ่า
แล้วก็จะมีเอ่อนั่นแหละเป็นเป็น session ที่เขากำลังคุยว่าเราจะมี part ของ acting ด้วยหรือเปล่า
เออ
เป็นโชว์พิเศษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นให้วันเนี้ย
อ๋อจะแพ้ตอน อี พี สุดท้ายฉากสุดท้ายหรือเปล่า
หา
ว้าว
เราจะขนล็อกเกอร์มาในนั้นเลยเหรอ
เราจะเราจะจัดล็อกเกอร์กันบนเวทีเหรอ
ได้ไหม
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 ถ้าถ้าได้เดี๋ยวถามพี่ชอตออกสื่อเลยนะ
เอออ่ะ
<laughs>
อ่ะเพราะเมื่อกี้พูดถึงพี่ชอตแล้วเนาะ
อย่างละ เออ
วาเลนไทน์ไปเลี้ยงข้าวพี่ชอตมาเหรอ
นี่คนนี้
อ่า
เออนี่ป่าไปเปย์ป่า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 
ก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าเงินออกอ่าเราไปทำงานมา
อ่า
<laughs> เงินออกนี่
มามาปานตีสองนะพี่ก็เห็นอยู่มันติ้งเข้ามา
<laughs> เงินออกเงินเด้งนี่เราก็ต้องนี่มาเลี้ยงผู้ให้โอกาสเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับนี่
อ่า
<laughs> ก็ไปเลี้ยงข้าวอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็เลี้ยงด้วยความจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพีเอสพี่ชอตนะครับ
เออเลี้ยงส้มตำใช่ไหมวันนั้น
อ่ะอย่างนี้พี่เอพี่ชอตได้แล้วพี่พาเวลได้บ้างหรือเปล่า
เออ
เออเอาจริงก็เลี้ยงเลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาก็แบบเนียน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 ๆอยู่แล้ว
หา นี่คือการเคลมออกสื่อนะเนี่ย
อ่า
พี่พาเวลเติบโตบายภูเหรอ
และหรือไม่จริง
ก็ได้หมดอ่ะ <laughs> ยอมยอมช่วงนี้
<laughs>
เออแล้วคุณมีอะไรให้น้องบ้างหรือเปล่า
ยอม เอาเนี่ยผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วว่าตอนเราต้องไปอะไรนะ World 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 Trend อะไรเนี่ย Trend หนึ่งแล้วจะพาไปเลี้ยงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาโอกาสไปกันเองก็ได้
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
ไม่คิดจะพาเขาไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอ
ไม่
เออมีแฟนคลับเรียกร้องเยอะนะ
แต่ผมไม่อยากให้น้องเสี่ยงไง
ว้า
ให้ผมคนเดียวดีกว่า มันอันตราย
ย
เอ้ยเราขับปลอดภัยอยู่แล้วได้อยู่
เลยเหรอ
ให้เขาเกาะให้เขาเกาะแน่นๆมันก็ปลอดภัยแล้ว
อ่า
งั้นให้ผมขับแล้วกัน
โอ้โห อันเนี้ยอย่าเลย
<laughs>
<laughs> อ่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเบาๆก็ได้
เออหรือว่าคุณจะไปโชว์ซีนนั้นบนแฟนมีตหรือเปล่า
ฮะ
เอามอไซค์ขึ้นเลยเหรอ
ช่วยเขาเลยเหรอ
เออ
<laughs> ได้เดี๋ยวผมเสนอทุกอย่าง บอกว่าพี่สื่อผมสีแดงบอกอ่า
<laughs> อ่า
อ่ะพูดแต่ช่วงนี้ก็แบบออกอีเวนท์ทุกวัน
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
ส่งงานเรียกได้ว่าส่งงานหนักค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานอน
สนุกสนุกเอาตรงๆก็สนุกแหละ
ใช่แต่สนุกเหมือนแบบม่วนจอยค่อนข้างเราจะไปจอยกับทุกทุกที่แล้วก็มีแฟนคลับตามไปสนุกกับเรา
ครับมันเหมือนแบบว่าการที่เราได้ได้ทำผลงานของ Pit Babe ออกไปเนี่ยในในเชิงของซีรีส์เนี่ยแล้วพอตอนนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วมันเหมือนแบบผลตอบรับดีมากเราก็ happy กับสิ่งที่ที่กำลังเข้ามา แล้วก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นไปอีกใน part ของศิลปินด้วย เพราะว่าถ้า พี เอส กับพี่ชอกเคยพูดไว้นักแสดงสมัยเนี้ยเราต้องร้องและเต้นให้ได้ด้วยทำให้ทุกอย่างงั้นเดี๋ยวทำให้พ่อแม่ดูนะจ๊ะ
ทำได้ทุกอย่างเออ เออ
อ่า โอเคเนาะ
ครับ
ยังไงสุดท้ายแล้วเนาะฝาก
ฝาก
พรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราแล้วก็ฝากงานของเราหน่อย
ก็ฝากเอ่อพรีเซนเตอร์ของพวกเรานะครับ กับแบรนด์ MAMI นะครับ ก็ของผมเป็น Perfect Portrait Serum นะครับ
อ่า
แล้วก็ของคุณ
Sun Blue Day Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ plus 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 ครับผม
อ่า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับอ่าทั้ง
ครับผม
Hooper แล้วก็ Baby Cats อ่า
Baby Cat Baby Cat ครับ แล้วก็อยากฝากผลงาน Pit Babe The Series ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับผมบอกเลยว่า
ใช่ Uncut Uncut
uncut น้องเขาโปรโมทแล้ว
เออเออ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้ายังอยากมาเจอกับพวกเราเนี่ย ก็สามารถมาได้นะครับ งานแฟน มีตติ้งของ
fan meeting
Pit Babe นะครับ วันที่ สองสาม มีนาคมนี้ที่ True Icon Hall ครับ
ครับ
ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่แต่อะไรนะ
เหลือนิดหนึ่งอ่า
นิดนึงอ่ะ ก็ยังสามารถซื้อได้นะครับที่ Thai Ticket Major ครับ
ครับผม
มาเจอกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.